ฟังด่วนยืนยันบุรีรัมย์จัดหนักไม่มียั้งเช่าเหมาลำไปซัดเวียดนามถึงบ้าน ขณะที่ BG บุกไปหวดอินโด ถึงเวลาไทยลีกประกาศศักดาอาเซียน เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกัน แต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลย เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้พูดถึง 2 สโมสรไทยที่กำลังจะลงสนามนะครับในศึกฟุตบอลโชปี้คัพกันหน่อยจะแข่งขันในวันพุธกับวันพฤหัส BG จะเจอกับ RPSM มากาซ่าในวันพุธเวลา 6:30 นนะครับ ส่วนบุรีรัมย์จะเจอกับคงอันฮานอยในวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มครึ่ง คือทั้งสองคู่เนี่ยถ่ายทอดสดหลายช่องทางเลยนะครับ ไทยรัฐทีวี แล้วก็ YouTube BG Sport กับ YouTube BG Channel เลือกติดตามรับชมได้เลย ไปพูดถึงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับ โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างมากในฟุตบอลไทยลีก 2 แมตช์แรกนะครับ พวกเขาชนะรวดทั้ง 2 นัดด้วยฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยม ชนะหนองบัวขาดลอย แล้วก็ชนะทูแบงคอก 4-2 ความมั่นใจมาเต็ม บุรีรัมย์ยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับ และยิ่งขุมกำลังเนี่ยแข็งแกร่งกว่าเดิม ไม่ได้ตัวต่างชาติเข้ามาเสริม แล้วก็บวกกับตัวที่มีอยู่เนี่ยก็ดีมากๆทั้งคริสพิมกับบิโซลี่ยิงต่อเนื่อง ตัวไทยอย่างพิธิวัฒน์ที่ดึงมาเนี่ยก็โอ้โหเล่นได้เลย บวกกับตัวไทยที่มีอยู่ก็ top form นะครับศาสลักไหประโคนเล่นได้ดีมากๆ ไหนจะมีนิวเอเทริตดีออนคูทาบินาที่เป็นอาเซียนอีกเรียกได้ว่าบุรีรัมย์แข็งแกร่งจริงๆ ซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยจะมีโปรแกรมโชปี้คัพลุงเนวินนะครับประธานสโมสรบอกแล้วว่าถ้วยนี้บุรีรัมย์จอง และต้องเอาแชมป์กลับมายังเมืองไทยให้ได้ เกมแรกเจอกับกงอันฮานอยเนี่ยบอกเลยไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากงอันฮานอยเนี่ยทีมเนี้ยก็อุดมไปด้วยบรรดาซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามดวนวันเฮาแล้วก็มีเหงียนกวางไฮมาโนโพกิ้งเป็นเฮดโค้ชนะครับ แต่บุรีรัมย์ถือว่าพร้อมมากๆนะครับในการไปแข่งโชปี้คัพเนี่ยโอ้โหทัพปราสาทสายฟ้าจัดเต็มนะครับเขาเช่าเหมาลำเครื่องบินนะครับ flight บินเลยอ่ะเดินทางไป ฮานอยเพื่อเจอกับกงฮันอานอยโดยเฉพาะนะครับเขาบอกว่าที่เช่าเหมาลำไปเนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกให้นักเตะอยู่ในสภาพที่พร้อมแข่งที่สุดและที่สำคัญคือได้เดินทางกลับเลยเพราะว่าเดี๋ยวบุรีรัมย์จะมีโปรแกรมไทยลีกในสุดสัปดาห์นี้อีกนะครับน่าดูมากๆนะครับอยากเห็นเหมือนกันว่าบุรีรัมย์พอไปแข่งในฟุตบอลอาเซียนพวกเขาจะแข็งแกร่งเหมือนในไทยลีกหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยคุณภาพดีกว่าเวียดนามเกมนี้บุรีรัมย์ต้องโชว์เห็นถึงความแข็งแกร่ง โชว์เห็นถึงการที่เป็นแชมป์ไทยลีกมาในฤดูกาลล่าสุดผมว่าต้องชนะ ไว้ก่อนเพื่อเรียกความมั่นใจกับฟุตบอลระดับอาเซียนนะครับคือไม่ง่ายหรอกพอเป็นระดับอาเซียนเนี่ยทั้งเรื่องของผู้ตัดสินเรื่องของบรรยากาศแวดล้อมต่างๆเพราะเวียดนามเจอไทยเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วใช่ไหม น่าติดตามนะนี่มันเหมือนเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติเวียดนามเจอทีมชาติไทยได้เลยเพราะ2ทีมเนี่ยก็อุดมไปด้วยผู้เล่นทีมชาติทั้งนั้นแต่สถิติอย่างหนึ่งที่บุรีรัมย์เนี่ยค่อนข้างสบายใจได้ครับคุณผู้ชมทูแบงคอกไม่ใช่มาโน่โพกิ้งเนี่ยเฮดโค้ชกงฮันฮานอยเนี่ย เขาเคยคุมสโมสร เจอกับบุรีรัมย์เนี่ยปรากฏว่าเขาชนะแค่ครั้งเดียวตลอดในการทำงานในเมืองไทยครับ ก็คือพาแบงคอกชนะด้วยสกอร์ 2-0 ในศึกไทยลีก 2014 หรือเมื่อ 10 ปีที่แล้วครับคุณผู้ชมพูดง่ายๆว่ามาโน่เจอบุรีรัมย์ทีไรเนี่ยโดนเกือบทุกที นะแต่มันก็แตกต่างออกไปเพราะคราวนี้มันเล่นที่เวียดนามต่อหน้าแฟนบอลเวียดนาม แต่ก็รอดูบุรีรัมย์ต้องโชว์ศักยภาพประกาศศักดานะครับต้องซัดเวียดนามให้จุกให้เงียบคาบ้านลุ้นกันเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ YouTube BG Sport บุรีรัมย์ผมเชื่อว่าจัดเต็มไม่มีการ rotation หรอกอาจจะส่งผู้เล่นได้ไม่เต็มเท่าไทยลีกเพราะโควต้าในโชปี้คัพเนี่ยมัน5+1 คือ5เอเชียต่างชาติบวกกับ1อาเซียนแต่ก็เดาได้เลยนะผมว่าประตูเกมนี้ อาจจะใช้เป็นศิวรักษ์ลงเล่นก็เป็นได้แนวรับคงใช้เป็นเซตเดิมยาโลแล้วก็มีดีออนคู มีคิมมินฮยอก ตรงกลางก็เป็นธีรทรกับพิธิวัฒน์แนวรุกเนี่ยคิสพิมบิสโซลี่สุประชัยใจเด็ดโอ้โหปึกมากๆเดี๋ยวมาดูกันว่าบุรีรัมย์จะแกร่งเหมือนไทยลีกหรือเปล่าเมื่อเวลาไปเยือนทีมจากอาเซียนเฮ้ยเกมนี้น่าดูนะกระแสคงดีนักมากและเกมที่ผมบรรยายด้วยนะครับผ่านทาง BG Sport ติดตามรับชมกันได้คุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไงคิดว่าบุรีรัมย์จะเก็บ3แต้มถึงเวียดนามได้หรือเปล่าลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยแต่ตอนนี้ทางฝั่งบุรีรัมย์ประกาศชัดเจนแล้วว่า3แต้มบุกไปซัดเวียดนามให้ได้ลุงเนนี่มั่นใจมากๆเลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะจากนั้นขยับไปดู BG กันหน่อย BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับคุณผู้ชมจะลงสนามในวันนี้นะครับเวลา 6:30 นที่สนามบาตาคันสเตเดียม เจอกับ PSM มากัสซา เกมนี้เนี่ยถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube BG Channel แล้วก็ไทยรัฐทีวี BG ต้องเรียกความมั่นใจนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านแพ้ระยองไปด้วยสกอร์0-1 เห็นได้ชัดว่า BG เมื่อไปเจอทีมที่เล่นเกมรับแบบ 100% เนี่ยมีปัญหาในการเข้าทำแต่เกมนี้ผมรู้สึกว่าจะแตกต่างออกไปเพราะ BG เนี่ยไปเยือนและอีกอย่าง PSM มากาซ่าเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลจริงอยู่ที่เขาจะไม่ได้เล่นในสนามตัวเองเพราะไม่ผ่านไปเล่นสนามที่เป็นกลางแต่แฟนบอลอินโดนีเซียบ้าฟุตบอลมากๆยังไงก็มาชมมาเชียร์กันเยอะแล้วยิ่งอินโดเจอไทยตอนนี้มันคือคู่รักคู่แค้นอีกหนึ่งคู่เพราะฉะนั้นใส่กันเต็ม BG เกมนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะได้เห็นแนวรุกตัวหลักๆลงนะพี่เจชนาธิปเจริญศักดิ์วงกร เมลวิน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบรรดาแนวรับ ต้องรอลุ้นนะว่าจะใช้งานใครบ้างนะแต่กฤษดากาแบนน่าจะยืนพื้นสรานนท์อนุอิน ผมว่าเกมที่ BG กับ PSM มากาซ่าเนี่ยแตกต่างกับนัดเจอระยองเพราะ มากาซ่าคงไม่เปิดเกมรับคงจะเปิดเกมรุก ใส่ BG เหมือนกันอาจจะเปิดพื้นที่ BG ได้เล่นงานเยอะมากขึ้น ผมว่าเกมใน BG ยังไงต้องคว้า3คะแนนนะเพื่อเป็นการเรียกความมั่นใจคือถ้าเกิดยังไม่ได้3คะแนนเนี่ยเทกุสถานการณ์ก็กดดันเหมือนกันนะเพราะนัดหน้าต้องไปเยือนราชบุรีอ่ะใช่ป่ะแล้วโปรแกรมมันเตะกันอย่างต่อเนื่องแต่ดีที่ BG อ่ะสควอตใหญ่คือถ้าเกิดสมมุติว่าเกมเนี้ยไม่ใส่ตัวจริงอ่ะตัวสำรองเขาก็มีคุณภาพมีอย่างชาววัฒน์ศิวกรตีตระกูล โอ้โหตัวผู้เล่นเยอะรอรู้แล้วกันเพราะว่าในโชปี้คัพเนี่ย ไม่ง่ายนะสำหรับสโมสรจากไทยลีกย้ำอีกครั้งคือเจอทีมจากอาเซียนเนี่ยมันเล่นเกิน 100% แต่ที่สำคัญคือเกมเนี่ย สโมสรไทยลีกต้องโชว์เห็นถึงมาตรฐานที่ดีที่สุดในอาเซียนผมว่าต้องโชว์ว่าคลาสฟุตบอลวิธีการเล่นแนวทางการเล่นความฟิตความแข็งแกร่งต้องโชว์เห็นว่าไทยลีกเหนือกว่าอาเซียนเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งบุรีรัมย์และ BG เนี่ยต้องวางเป้าเลยคือ3คะแนนก็รอลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่าแต่ห้ามประมาทเด็ดขาดเพราะไม่ง่ายครับในเกมเยือนแต่ถ้าเกิดได้3คะแนนปุ๊บเนี่ย โอ้โหอนาคตในการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศมันก็สดใสแล้วก็นี่คือ2ทีมที่คู่ต่อสู้หนักที่สุดในกลุ่มแล้วใช่ไหม ของทั้งบุรีรัมย์กับ BG แต่มันแน่นอนอ่ะติดตามรับชมกันนะครับวันนี้ BG พรุ่งนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดรอดูแล้วกันคุณผู้ชมล่ะคิดยังไงทั้งแฟนบอลบุรีรัมย์แฟนบอล BG ก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับเดี๋ยวผมจะรอดูเลยทั้ง2คู่ แล้วเกมนี้ออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวมาว่ากันหลังจบเกมนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm ช่วงนี้ฟุตบอลไทยเนี่ยบอกเลยนะกำลังเข้มข้น เดี๋ยวสโมสรในไทยลีกต้องเจอโปรแกรมที่ถี่มากๆแล้ว เดี๋ยวบอล AFC Champions League ก็มาโชปี้คัพก็แข่งแล้ว ไหนจะไทยลีกที่จะมีเกมกลางสัปดาห์และเตะแบบเข้มข้นอีก เพราะฉะนั้นติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทีมรักของตัวเองกันได้นะครับ ส่วน channel ต้องซุยก็จะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวให้ดูแบบจัดเต็ม ก่อนจะเข้าสู่โหมดทีมชาติไทยในช่วงเดือนหน้า แล้วก็สัปดาห์หน้า น่าจะมีการประกาศรายชื่อก็รอลุ้นกันนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ